โอ้ยเหงาจังเลย ห้องฉันมีแต่เงินเต็มไปหมดเลย แล้วห้องนี้ล่ะ โอ้โหเดินเข้ายังไม่ได้เลย ต้องให้เพื่อนมาช่วยหน่อยแล้วล่ะตอบหน่อยสิบิลเล่ อ้าวดันมาวางสายใส่ไปอีก <laughs> ไม่มีใครสนใจฉันเลย อุ๊ยน้องสาวแสนจนของฉันนี่นาเฮ้ว่าไงแนนซี่เดี๋ยวพี่ออกไปหาเดี๋ยวนี้แหละ พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องสาวสุดที่รักจ๋าโอ้ยดูบ้านสิสภาพห่วยแตกชะมัดเลย
Ew.
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ แนนซี่เบลนด้ามีคนทำเงินหล่นด้วยแหละ
Wow. What?
แนนซี่ฮัลโหลแนนซี่นั่นมันเงินของพี่เองจ้าอ๋อพี่จ๋างั้นพี่ตามหนูมาได้เลยจ้า เร็วเข้าค่ะพี่ แล้วใครจะเป็นคนถือกระเป๋าให้พี่ล่ะพี่ไม่เคยจะถือกระเป๋าเองเลยนะ ค่ะก็ได้ค่ะ พี่ขาระวังหัวด้วยนะคะเผอิญว่าเพดานมันค่อนข้างจะต่ำนะคะ อ๋อห้องใต้หลังคานี้อยู่ไม่สบายเอาซะเลย ค่ะถึงบ้านหนูแล้วค่ะ นี่มันอะไรกันน่ะ เราถ่ายวิดีโอไว้ตอนที่หนูอยู่ที่บ้านพี่ไง
Oh.
เปิดให้พี่ดูหน่อยสิ ก็ได้ค่ะงั้นเรามาดูกันเลย
Oh.
อ๋อใช่ๆเอาเงินห่มตัวก่อนดีกว่าในนี้มันหนาวจะตายไป โอ้ยในนี้ร้อนอบอ้าวจังใช่ร้อนมากๆเลยดูสิบลอดจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย ค่อยยังชั่วหน่อยขอลองของเธอหน่อยสิไม่ฝันไปเถอะย่ะ <laughs> พวกเรานี่ตลกกันจังเลยเนาะ เอาคืนมานะในนี้มันหนาว นับเงินเสร็จละเรามาทำอะไรกันต่อดีเนาะ
Oh.
เรามาถ่ายรูปด้วยกันมะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ้าวทำไมล่ะเดี๋ยวก็รู้เองล่ะนะรีโมทมันเหนียวหมดแล้วเนี่ย ดูสิน้องสาวแสนจนมีวิธีแก้เบื่อง่ายๆระหว่างที่รออาจารย์อยู่นั้นส่วนพี่สาวรวยระเบิดระเบ้อก็ถ่ายเซลฟี่อยู่นั่นแหละ แค่นาทีเดียวก็มีคนกดไลค์เป็นพันเลยดูสิโอ๊ยฉันก็อยากจะถ่ายเซลฟี่เหมือนกันอะคิดอะไรดีๆออกละอุ๊ย แนนซี่ แบบนั้นแหละน่าถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้สมาร์ทฮะ ทีนี้ก็เข้าใจหรือยังฮะโถพี่ครั้งนี้มันคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกฉันสัญญา โอ๊ยหิวข้าวจังอือฮึฉันก็เหมือนกัน
Oh.
งั้นเราสั่งซูชิมากินกันดีมะ ไม่เอาอ่ะ งั้น lobster ล่ะ ไม่เอา อ่ะเดี๋ยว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 นี่ไงแมคโดนัลล์ รีบสั่งเร็วเข้า เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
Okay.
โหยแมคโดนัลล์คือของโปรดของฉันเลยนะจะบอกให้ ไม่มีวันลืมว่าที่ฉันกินเบอร์เกอร์เป็นครั้งแรกได้ลงเลย ก๊อกก๊อกอาหารมาส่งแล้วครับ อุ๊ยอร่อยมากๆเลยนะ ทั้งใหญ่ทั้งชุ่มฉ่ำ ค่ะอาหารเย็นมาแล้วค่ะ เย้ รีบส่งมาแล้วเข้า เธอแน่ใจเหรอว่านี่คือของกินน่ะ ไปไกลๆฉันเลยนะสเตซี่ โอ้โฮอร่อยจึ้งมาก เธอชอบหรือเปล่า อร่อยมาก ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย อะๆเอาผ้าเช็ดปากหน่อยไหม โอ้โฮ เหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้น7เลย ก็อร่อยดีนะคะ แต่คงไม่อร่อยเท่ากับ lobster หรอก คุณชอบกินอะไรกันเหรอคะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี่หน่อยนะคะ ขอหนูนับเงินของพี่หน่อยได้ไหมคะ เออ ก็ได้มั้ง งั้นฉันเล่นกีตาร์ระหว่างนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่นับเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ฝนตกลงมาเป็นเงิน <laughs> นี่ๆๆอย่าโยนเงินเล่นแบบนี้สิ พี่น้องสองคนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อและไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดี
Hmm.
เรามาเล่นตบมือกันดีมะ เอาสิเอาสิ โอ้โฮ มือเธอแห้งชะมัดเลย เอานี่ เอาครีมทามือไปใช้เดี๋ยวนี้เลยนะ
Ew. Hmm.
อืม กลิ่นหอมน่ากินจังเลยค่ะพี่ ใช่ ก็ต้องหอมอยู่แล้ว โอเค ดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลย เบรนด้าก็ได้เล่นเกมบนโทรศัพท์มือถืออยู่ ส่วนแนนซี่นั้นก็เล่นนิ้วตัวเอง โถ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 โทรศัพท์แบตหมดซะแล้วอะเธอมีที่ชาร์จบ้างหรือเปล่าล่ะ มีสิคะ มันอยู่ในลิ้นชักตรงนู้นน่ะ โอ้เยี่ยมเลย ว้าย เวลาเดินในนี้จะต้องระวังหน่อยแล้ว
Oh.
เจอแล้ว สายชาร์จจ๋า
Oh.
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อัลบั้มรูปเก่าๆของเรานี่นา
Hmm.
อุ๊ย นั่นฉันนี่ ส่วนนั่นก็แนนซี่ ไหนๆๆขอดูหน่อยสิ
Oh, wow.
โอ้ยทำอะไรของฉันอยู่ล่ะเนี่ย ฉันลืมไปแล้วว่าฉันก็มี Pop It ทองคำโอ้ขอหนูลองเล่นบ้างสิคะพี่ นี่อย่ามายุ่ง ใจร้ายชะมัดเลย ฉันก็มีของเล่นคลายเครียดเหมือนกันเลยจ้ะ อ่าฮะมันก็ดีพอๆกับของพี่เลยด้วย ว้าว น่ารักจังเลยเนาะ โอ้โห จามเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยเราเนี่ย กระเป๋าฉัน ดูในกระเป๋าของฉัน อันนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ อุ๊ย ฉันเจอที่ชาร์จแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว นี่ก็ยังไม่ใช่อีกเหรอ งั้นน้ำหอมล่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่เลย ใช่เลย โอ้ย เจอสักที นั่นกลิ่นอะไรคะนั่น อุ๊ย ขอโทษที ว้าย ได้เวลาถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแล้วนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะต้องตรงต่อเวลาเสมอ อ่าฮ่างั้นเดี๋ยวฉันโพสต์รูปบ้างดีกว่า มีรูปอะไรบ้างนะ เอ๊ะ แล้วพี่ล่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าวสมควรกดไลค์ให้เลยทีเดียวเชียว
Wow.
ถึงเวลานอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ อ๋อ หน้ากากทองคำอยู่นี่นี่เองหรอกเหรอ พอใช้แล้วผิวจะได้ดูกระจ่างใสขึ้นไง ว้าวว้าว
Hmm.
อ่ะ เรียบร้อยละ ทีนี้ก็นอนต่อได้ ค่ะ กรุณานอนลงได้เลยนะคะ คุณเบรนดา เดี๋ยวดิฉันจะห่มผ้าห่มให้เองค่ะ ฝันดีนะคะคุณนาย แนนซี่ก็อยากจะมีคนพาเข้านอนบ้างเหมือนกัน แต่สเตซี่ไม่คิดจะมองแม้แต่นิดเดียว โอ้ย เฮ้ย ช่างมันเถอะ ขนาดเวลาหลับปุ๋ยอยู่ แนนซี่ก็ยังอยากจะอยู่ใกล้ๆพี่สาวของเธอ แล้วก็เงินของเธอด้วย <laughs> โอ้โอ้อะไรกันล่ะเนี่ย เอามาใช้เป็นหน้ากากก็แล้วกัน เชิญเลยค่ะ แนนซี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต พอเธอเห็นอ่างอาบน้ำทองคำแค่นั้นแหละ เธอถึงกับอึ้งตะลึงจึงตึงจนพูดไม่ออกเลย ให้ดิฉันนวดให้ไหมคะ ไม่ต้องหรอกค่ะ งั้นเอาหน้ากากไปบำรุงหน้าหน่อยไหมคะ เอาค่ะ เอา ขอบคุณนะคะ นี่คือผ้าขนหนูของคุณนะคะ โอ้โห ดูแพงจังเลย เฮ้อ ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ อ่างอาบน้ำพร้อมแล้วนะคะคุณหนู แล้วว่าแต่จะใช้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ สบู่ทองคำหรอกเหรอเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าลองใช้ดูกันแล้วกัน <laughs> โอ้โห การเป็นคนรวยนี่มันดีจังเลยเนาะว่ามา ล้อเล่นนะไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว นั่นใครกันล่ะนั่นคงโทรผิดจริงๆสินะฮัลโหลบิลลี่อลิสเหรอว่าไงเฮ้บิลลี่อ๋อใช่ไม่เอาอะบ๊ายบายฉันไม่คบกับเธอแล้วอ๋อแนนซี่จ๋าพี่อยากจะอยู่กับเธอมากกว่าตั้งเยอะเลย คุณอยากจะให้แนนซี่มาที่บ้านของฉันหรือเปล่าเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะบ้านพี่เหรอคะก็ใช่นะสิ โอ้โห เงินเพียบเลย นับไม่หมดเลยจริงๆนะเนี่ย ฮัลโหลขายเกาะอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันซื้อเองค่ะ อะไรกันล่ะเนี่ยแค่ฝันไปเองหรอกเหรอโถ่เอ้ย ไม่มีเงินเลยด้วยซ้ำโอ้ยอย่างกันล่ะเนี่ยเงินเต็มกระเป๋าเลยเหรอพี่เบลนด้าทิ้งไว้ให้เป็นของขวัญแล้วเนี่ยเย้ ได้เวลาไปผจญภัยแล้ว คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะคะว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับพี่น้องคนไหนมากกว่ากันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องตุ้มๆยังไงล่ะ